สนับสนุนโดย
ดึงยาดึงดึงยา
เด็กเอื้อมเอื้อมถึงได้
ความเอื้อมได้
เนี่ย เด็กมันปีนไม่ถึง
ถึง
ครับ ก็ พอถมดินเสร็จ
สิบ สิบเที่ยว
แล้วหลังจากนี้ถ้าครับ อันนี้ก็นี่ทำทำเมื่อเมื่อไหร่ครับ วิศวกรมาดูนาน
วันที่หนูได้
นานนานหรือยัง
ข้อรับ
วิศวกรมารับรองเลยใช่ไหมครับ ตามคำแนะนำของทนายความเลยใช่ไหมนี่เขาว่ามัน อายุการใช้งานเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ถึงมันจะเกิดจากอยู่ดีๆจะล้มไปมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกผมว่า <laughs> อันนี้ดูแล้วผมก็ลองไปเขย่าดูแล้วนะ มันก็มั่นคงครับ
ไม่อยู่ค่ะไปขายแตงโมค่ะ
ไม่ได้อยู่ อืมไปขายแตงโม เออ <laughs> เราเป็นผู้ต้องหาซะเองอีกเนาะ
ใช่
ครับ แพงล้มไปทับ ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นถึงคดีความได้ยังไง แทนที่เราจะเป็นกั้น
ตามที่หนู
กั้นดินเลยใช่ไหมครับ
ตามที่หนู
หนึ่ง
พี่ครับเหตุการณ์นี้มันมันมันเกิดอะไรขึ้นพี่
เหตุการณ์เกิดวันที่ยี่สิบสองค่ะ
เดือนไหนฮะ
วัน มิถุนาค่ะ
อืม
วันนั้นหนูไม่ได้อยู่บ้านค่ะหนูไปขายแตงโม คือฟัง มาถึงบ้านก็เด็กขาหักแล้วค่ะก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ถามคนว่าเด็กโหน
อืม
แล้วก็โดนดำเนินคดีค่ะ
อืม
โดนข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสทางฝั่งผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาทนะคะอยาก ให้ผู้ทนายความเดชาไพศาล มาให้ความเป็นธรรมหนูด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราได้คุยกับเขามั้งไหมผู้กรณี
คุยค่ะ
อืมผู้ปกครองเด็กเนี่ยนะ
คุยว่าเขาโพสต์เขาโพสต์ก่อนค่ะ
อืม
เขาโพสต์เหมือนว่าหนูไม่ไปเยี่ยมไม่ไปถามไม่ไปไทย
อืม
หนูก็เลยถามเขาไปว่าหนูผิดอะไร
ครับ
กำแพงหนูอยู่เฉยๆแล้วเหมือนเขาก็บอกบอกว่าก็กำแพงก็ซ่อมได้หนูก็เลยตอบไปด้วยความโมโหด้วยแหละ
ว่า
ว่าก็พี่ก็รักษาอยู่ก็ซ่อมได้เหมือนกัน
อืม
เขาก็เลยโกรธ
อืม
วันนี้พวกเราก็เลยมองว่าเหมือนเหมือนพี่แบบไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ
ใช่ค่ะ ว่ากำแพงหนูอยู่เฉยๆเนี่ยหนูต้องเสียเงินแสน
อืม
อืม
หนูเข้าใจว่าคือหนูไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ หนูก็สร้างในเขตที่ดินของหนู
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันมันจะจบยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็อยากทราบเหมือนกันอยาก
อืม
ฝากถึงพี่ทนายยังไงบ้างพี่
ให้ทนาย อยากให้พี่ทนายมาชี้แจงมาให้ความเป็นธรรม
อยากให้ความรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ของชาวบ้านที่มีรั้วเขาจะได้มีความรู้กันนะคะ
อ๋อถือว่าได้เป็นเอ่อกรณีตัวอย่างนะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะต้องเสียหรือไม่เสียยังไง
ใช่ค่ะคนชาวบ้านไม่รู้กฎหมายกันอยู่แล้วค่ะ
จะ จากนี้พี่จะต่อสู้คดีต่อไปใช่ไหมหรือยัง
ใช่ค่ะ ตามกระบวนการเลยค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าเรายังไม่ผิด
ใช่ค่ะ
ว่าไงเนี่ย ชาวบ้าน <laughs> คิดว่าอยู่ดีๆมันพังไปได้ไหมนะชาวบ้าน
เขาก็ดูกัน
ใช่
ครับ
เขาก็เดินมาดู
อย่างคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมว่า
ใช่แต่ถามว่าเกิดเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่แต่ก็มาคือเหตุเลยอ่ะแม่เด็กอุ้มเด็กไปอ่ะ
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มสี่คนอ่ะเขาบอกว่าน้องอ่ะโหนโหนโชว์ให้
ครับ อืม
แล้วนี้ แรกที่นั่งอยู่ตรงนู้น
อ่า
ที่นั่งอยู่ตรงนู้นแล้วนี้ได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วมีเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะวิ่งมาจากห้องฝั่งนู้นนะคะ
ครับ อ่าครับ
มาเรียกแม่เขาว่าน้องบิ๊กอายอ่ะโดนอิด
ความสงสารกลายเป็นความหมั่นไส้ไปเลยนะใช่ไหมประมาณ
ใช่ใช่แล้วแล้วสักพักก็ไอ้น้องผู้หญิงอ่ะ
แม่ครับจุดเริ่มต้นของที่มาที่ไปเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือวันนั้นประมาณตอนห้าโมงกว่าๆน้องได้ขอออกมานอกบ้านค่ะ
อืม
จ้ะออกมาเพื่อจะมาเล่นกับน้องอีกคนนึงที่ประมาณเก้าเดือนตอนนั้นยังไม่ถึงขวบ
อืม
ค่ะแล้วก็ได้วิ่งเล่นกันนะคะ
อืม
จ้ะแล้วเขาบอกน้องว่า เขาอ่ะเหนื่อยเขาก็เลยไปพิงที่กำแพง
อืม
ค่ะ แล้วกำแพงมันมันเขาบอกว่ารู้สึกโยกโยก
อืม
แต่หนูไม่ได้เห็นตอนกำแพงล้มทับแต่หนูยืนอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม
ทิ้งฝั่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 งนี้โอ้
ฝั่งนี้ค่ะยืนฝั่งนี้ แล้วน้องก็วิ่งออก วิ่งแล้วก็ผลักเด็กคนนั้นนะคะที่อยู่ข้างหน้า
อืม
ออกไปแล้วน้องก็ได้สะดุดก้อนหินล้ม
อืม
ค่ะกำแพงก็เลยทับน้อง
ทับลงมาเลย
ใช่ค่ะ
อืม
บริเวณขาอย่างเดียวเนาะ
ขาค่ะใช่
อืมแล้วน้องนี่บาดเจ็บอ่าถึงขั้นผ่าตัดหรือยังไงบ้างครับแม่
ผ่าตัดใส่เหล็กค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วมันโยงไปถึงการต้องดำเนินคดีฟ้องร้องกัน ยังไงแม่
ก็คือพอน้องได้เข้าโรงพยาบาล หนูก็ได้คุยกับญาติเขา ว่า หนูว่าไม่ได้ตั้งใจเรื่องที่กำแพงพังใช่แต่ว่าทางนู้นน่ะจะว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อื
เขาก็เลยบอกว่าไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดถึงตรงนี้
มคือเราอืม
หนูก็เลยถามว่าทำไมแบบไม่มีน้ำใจที่จะถามกันเลยเหรอว่า
อืม อืม
ลูกหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อืม เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้สะพานเขาพัง
เขา ไม่ได้ตั้งใจใช่ค่ะก็จะคุยกับเขาดีๆนี่แหละค่ะ
คือที่ ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันโดยตลอดป่ะ
ไม่ค่ะมีแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อ่าหนูก็เลยถามกลับไปบอกว่ากำแพงหนูพังอ่ะมันซ่อมได้เขาก็สวนกลับมาเลยว่ากำแพงพังซ่อมได้ขาลูกพี่หักก็ซ่อมได้ อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เป็นชนวนที่เราต้องมาแบบ
ใช่
ไม่ได้ละต้องพึ่งกฎหมายละ
ก็รอน้องออกจากโรงพยาบาลค่ะหนูไม่ได้แจ้งความนะตอนนั้นเลย
อืม
แต่พอไปที่โรงพักปุ๊บ ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีทางคู่กรณีอ่ะเขาได้มาปรึกษาไว้แล้วใช่ค่ะ
อืม
ว่าจะเอาเรื่องให้หนูอ่ะสร้างกำแพงให้เขา
อืม
กับถมดินแล้วก็จะเอาหมิ่นประมาท
อืม
แต่เขาเอาหนูไม่ได้ทีนี้ตำรวจอ่ะไปปลุกน้องบนรถเพราะว่าน้องออกจากโรงพยาบาลน้องยังเจ็บอยู่
อืม
เขาก็เลยถามน้องว่าเหตุการณ์เป็นไงน้องก็เล่าให้คุณตำรวจฟัง
อืม
คุณตำรวจก็เลยบอกว่าคดีพลิกเลยค่ะเขาก็เลยเดี๋ยวค่ะเดินเรื่องให้หนูทุกอย่างเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เอ่อ แล้ววงเงิน หนึ่งแสน ที่ ร เรียกร้องเยียวยานี่คือแม่ว่าเหมาะสมแล้วใช่ไหม?
ก็หนูก็ไม่รู้อะค่ะเขาแนะนำมาแบบนี้ใช่
อืม
ใครแนะนำฮะใครแนะนำ
ว่า ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะค่ะมีพี่ๆหลายคนเขาแนะนำมาหนูก็ถามเขาหนูก็ไม่รู้นะตรงนี้หนู
พูดได้นะ
อืม
กะรอว่าให้เขามาคุยเขามาเคลียร์เขาก็ไม่คุยไม่เคลียร์
อืม
เพราะไกล่เกลี่ยไปแล้วรอบนึงเขาก็ไม่ไม่ไม่อะไร
ไม่อะไร
ตำรวจก็แค่ไกล่เกลี่ยรอบเดียวเลยค่ะแล้วก็จนมีเรื่องทุกวันนี้รอขึ้นศาล
อืม เราก็จะสู้ทางคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้ววันนี้
เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมมาคุยอะค่ะ
อืม แล้ววันนี้ต้องไปออกรายกงรายการนี้ก็ยอมไปใช่ไหมพี่?
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพียงว่าเราก็ต้องดำเนินให้ถึงที่สุด เพราะลูกเราเจ็บใช่ไหม?
ใช่ค่ะเพราะลูกหนูเจ็บอะค่ะแล้วก็เจ็บสองครั้งด้วย
อืม
ปีหน้าก็ต้องผ่าออกอีก
อืม
เขาไม่มีเยียวยาอะไรเลยมีแค่นมมาห้าแพ็ค
อืม
ใช่ค่ะคำพูดดีๆยังไม่มี
อืม
แล้วยังมาลงเพจให้ทัวร์ลงหนูอีก
อืม
ทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน
อืม
ยังไม่รู้ใครผิดใครถูกหนูไปไหนลูกหนูต้องร้องไห้ตลอดค่ะ
อืม วันนี้เราก็ต้องเอาความเป็นธรรมให้ลูก
ใช่ค่ะค่ะ
ยังไงนะพี่?
จริงๆมันคุยกันได้ถ้าเขาออกมาคุยออกมาแบบถือกระเช้ามาสักอันหรือว่ามีคำพูดดีๆให้หนูอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดค่ะพี่
อืม อืม
ใช่ค่ะ
จนแต่ว่ามันบานปลายไปแล้ว
มันบานปลายไปแล้วค่ะ
อืม
ใช่คุยกันแค่นั้นมีแค่โพสต์นั้น
อืม
ค่ะแต่เขาโจมตีเพจหนูทุกเพจ
เพจอะไร
ก็เนี่ยค่ะที่คุณเมื่อกี้ค่ะตำรวจลงไปอ่ะ
เป็นเพจเป็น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 เฟซหรือเพจ
เป็นเพจของกำแพงเพชรแล้วก็เพจของพี่เขาเมื่อกี้เลยค่ะลงแล้วก็มีอีกเพจหนึ่งนั่นแหละค่ะ
คุณแม่